อาตมาขอยืนยันนะว่าไม่ง่ายเลยคำว่ากายนี่นะ นะก็ เกริ่นไว้อีกนิดนึงตรงนี้ว่าคำว่ากายเนี่ยนะเป็นคำแรกที่เมื่อภิกษุทุกองค์ ได้รับการบวชขึ้นมาพระอุปัชฌาย์เนี่ย พระพุทธเจ้ามีธรรมวินัยเลยกำหนดให้อุปัชฌาย์ต้องสอนกายจิตแยกกายแยกจิตให้ฟังให้สัมมาทิฏฐิเป็นก่อนอื่นเลยก่อนจะลุกจากที่นั่งบวชนั่นแหละ เดี๋ยวนี้ไม่เข้าใจแล้วอุปัชฌาย์ก็ไม่รู้แล้วแยกกายแยกจิตไม่เป็น แยกกายแยกจิตก็ไปนั่งหลับตา แล้วก็ทำจิตที่เป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้สร้างอุปาทานเป็นมโนเป็นนิรมนิรมานกายมโนมยอัตตา แยกกายกายคือร่างของเรานั่งอยู่อย่างนี้จิตของเราก็ลอยขาดออกไปจากกาย ขาดออกไปจากร่างแล้วก็มองมาเห็นร่างของเรานั่งอย่างนี้เนี่ยคนแยกกายแยกจิตสำเร็จ ไปโน่นเลย ซึ่งเป็นเรื่องของเทวนิยมเป็นเรื่องของ เอ่อความลึกลับเป็นเรื่องของความที่เข้าใจกันไม่ได้เป็นสัญญายะนิจานี้ของแต่ละคน สมมุติเอาอะไรแต่อะไรเอาไปปั้นรูปปั้นร่างปั้นเรื่องปั้นราวเป็นเองแนะนำกันไปเป็นสัมโภคกายแล้วก็ไปตั้ง ปั้นขึ้นให้แก่ตัวเองมันก็เลยเลอะเทอะกันไปใหญ่เลย นะ เพราะงั้นพระพุทธเจ้าจึงให้สอนอุปัชฌาย์เนี่ยจะต้องมีสมาธิที่รู้จักกายจากจิตอย่างถูกแท้อธิบายก่อน ถ้าอธิบายกายอธิบายจิตแยกกายแยกจิตไม่สัมมาทิฏฐิ จบเลยการบวชนั้นโมฆะ ไม่มีทางที่จะปฏิบัติธรรมได้สำเร็จเพราะ การแยกกายแยกจิตได้ก็คือการจะต้องอธิบาย ถึงธรรมนิยามห้าได้ ต้องแยกกายนี่คือจิต ถ้าไม่ใช่กายแล้วเนี่ย นั่นคืออุตุ แม้แยกกายแยกจิตไม่ใช่อุตุเป็นแค่พิชะ ก็ไม่มีกาย เป็นแค่พิชะก็ไม่มีกาย พิชะหรือพืชนี่ถือว่าไม่มีกาย ต้องจิตนิยามจึงจะมีกาย แล้วก็ถึงจะจัดการกรรม มีกรรมมีวิบาก พีชะไม่มีกรรมไม่มีวิบาก พีชะไม่มีเวทนาไม่มีความรู้สึก ต้องเข้าใจพวกนี้ถ้าไม่เข้าใจพวกนี้แล้วเนี่ยปฏิบัติธรรม จะทำให้ธรรมนิยามเป็นโลกุตตรธรรมไม่ได้ โมฆะเลย นะสำคัญมาก เพราะฉะนั้นหนึ่ง สัตธิวิหาริกของอุปัชฌาย์อุปัชฌาย์ต้องสอนเรื่องนี้สมาธิฐิถ้าไม่สมาธิฐิก็บวชโมฆะเสียเวลาไปเปล่าๆเลยแล้วเดี๋ยวนี้อาตมากล้าพูดได้เลยว่าในเถรสมาคมนี้ก็ตาม หมดแล้ว โมฆะหมดแล้วมิจฉาทิฏฐิหมดไม่เข้าใจกายไม่เข้าใจจิต แยกกายแยกจิต เป็นมูลกรรมฐานห้า ท่านให้แยกโดยการให้อธิบายจาก ผมขนเล็บฟันหนังซึ่งเป็นอวัยวะห้าอย่าง เป็นอาการห้า ข้างนอกที่มันมี ในคนนี่ผมก็ดีขนก็ดีเล็บก็ดีฟันก็ดีหนังก็ดีนี่มันเป็นภายนอกนอกนั้นมันอยู่ภายในหมดเลย นะเป็น อวัยวะภายในเป็นเนื้อเป็น ตับเป็นไตเป็นไส้เป็นพุงมันอยู่ข้างในมันเอามาเรียนรู้ไม่ได้อันห้าห้าอันข้างนอกเนี่ยเอามาเรียนรู้ได้ ให้รู้ว่าอะไรในส่วนใดที่มัน ไม่นับว่าเป็น พีชะแล้วไม่นับว่าเป็นจิตแล้ว เป็นอุตุคือยังไง เช่นเราตัด ขนขาดตัดผมส่วนที่ขาดออกไปแล้วตัดผมส่วนที่ขาดไปแล้วตัดเล็บเล็บส่วนที่ขาดไปแล้ว ฟันส่วนที่กรอกรอหลุดออกมาจากฟันแล้ว ผิวหนัง ที่เป็นผิวข้างนอกที่มันไม่มีความรู้สึกแล้วขัดออกมาข้างนอกมันก็มันก็เป็นอุตุไปหมดละ ต้องเข้าใจอย่างนั้นเพราะว่ามันอยู่กับเนื้อกับตัวของเรานี่มันเรียนรู้ได้ ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำจิตของเราให้เป็นอุตุทำให้จิตของเราเป็นพีชะ โดยกรรมโดยธรรมะทำไม่ได้ เพราะงั้นปฏิบัติธรรมไม่สำเร็จอรหันต์ ถ้าไม่รู้สมาธิในธรรมนิยามห้านี่นะ เพราะงั้นจึง ศึกษาสังโยชน์สิบข้อแรกต้องเรียนกายของตนสักกายะ ทำความเข้าใจสักกายะทำความเข้าใจของกายของตน ให้สมบูรณ์ ให้สัมมาทิฏฐิให้ได้ แล้วจึงจะ ได้จะไม่ไม่มีข้อสงสัย อาตมาพูดอยู่ไปนี่อธิบายไปนี่ผู้เข้าใจได้จนพ้นวิจิกิจฉา สังโยชน์ที่สอง ถึงจะดำเนินการปฏิบัติได้ แล้วข้อสามต่อไปต้องมีข้อปฏิบัติมีศีลพรต และศีลพรตนั้นต้องพ้นศีลพัตตุปทานและพ้นศีลพัตตปรามาส พ้นศีลพัตตุปทานเป็นแปลว่าอะไรแปลว่าพ้นข้อ ปฏิบัติเรียกว่าเป็นศีลเป็นพรตสอนกันมาตามจารีตตามประเพณี คนที่ยึดถือได้แค่นี้มันปฏิบัติไม่ไม่เป็นทุกวันนี้ปฏิบัติศีลก็ไม่ได้มาสามารถจะทำให้เกิดจิต ลดกิเลสอะไร ศีลถือว่าปฏิบัติแค่ควบคุมกายกับวาจาแค่นั้นอีกด้วย ซึ่งมันมิจฉาทิฏฐิไปหมดเลย ยิ่งศีลปัตตปรามาสนะแม้จะเข้าใจสัมมาทิฏฐิแล้วว่าปฏิบัติศีลปฏิบัติพรตต้องเข้าถึงจิตและทำให้จิตกิเลสลดได้คุณผู้เป็นสมาธิฏฐิแล้ว แต่คุณไม่ปฏิบัติเอาจริงเอาจัง ได้แต่เล่นเล่นหัวหัวลูบลูบคลำคลำเลาะเลาะและและอยู่กับการปฏิบัติไม่เอาจริง ไม่ได้หรอก พ้นไม่ได้เลยนี่ไม่พ้น สังโยชน์สามข้อเริ่มตั้งแต่กาย เพราะการปฏิบัติจริงๆโลกุตรธรรมสามสิบเจ็ดก็จึงเริ่มพิจารณากายในกาย แล้วก็จึงจะเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมอย่างนี้เป็นต้น